สวัสดีครับ วันนี้จะมารีวิว เครื่องพ่นยาประกอบเองนะครับ ผมซื้อปั๊ม ซูโม่มานะครับ ราคา หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า แล้วก็มาต่อกับแบตเตอรี่ ดีโอครับ กับถังเก่า ถังตัวนี้ตัวโยกมันพังแล้วครับ ตัวปั๊ม น้ำยามันพัง ผมก็เลย เอามาต่อใส่ ปั๊มตัวนี้ครับ เอาไว้ใช้เล็กๆน้อยๆครับ ปั๊มตัวนี้ ไอ้ถังตัวนี้ห้าลิตรครับ เอาไว้ฉีดผักฉีดสวนเล็กๆน้อยๆตามสวนตามป่านะครับ ใช้กับแบตเตอรี่ แบตเตอรี่ก็ไม่ได้ชาร์จครับ มันอ่อนนิดนึง มาลองลองเปิดดูครับ ต่อกับสวิตช์ตัวนี้นะครับ อาจจะดูไม่สวยงามครับ แต่ว่าก็พอใช้ได้ ทำตามมีตามเกิดครับ ครับ มีสายสะพาย ใช้ อันนี้ของเก่ากับ จาก เครื่องพ่นยาครับ ลองเปิดดูนะครับ ก็พอใช้ได้นะครับ